สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเพิ่งเลิกงานนะคะ วันนี้เลิกเร็วนะคะ 4 โมงครึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นสี่แยกหน้าเดอะมอลล์นะคะ เพื่อนๆคะ ก็วันนี้โชเฟอร์มารับนะคะ เราก็จะขับรถลงตรงลงไปที่หาดมิชชั่นเบย์นะคะ นี่คือ what street name this one?
Patterson Avenue.
อันนี้ Patterson
Patterson.
Patterson Avenue ถนนเส้นนี้นะคะ Patterson Avenue นะคะ ค่ะ ก็หมู่บ้านรอบๆใกล้ๆเดอะมอลล์ของพวกเรานี่แหละค่ะ ค่ะ ก็ไม่ไกลจากมิชชั่นเบย์นะคะ ถ้าเดินไปจากนี่ก็ประมาณ 20 นาทีเนาะ ค่ะ ถนนหนทางสวยงามสะอาดค่ะ หมู่บ้านแถวนี้น่าอยู่ราคาแพงมากค่ะคุณผู้ชมคะ ก็ไม่ไกลจากทะเลนั่นเองนะคะทำเลนะคะ ก็เป็นเนินนะคะ เป็นเนินสูงต่ำนะคะ ค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ4 โมงครึ่งนะคะ มีเมฆปกคลุมนะคะ ปกคลุม จะเห็นต้นไม้สีเขียวนี่ต้นโอ๊กนะคะ เวลาหน้าหนาวเขาก็สลัดใบนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วเขาก็จะเห็นเขียวๆนะคะ ค่ะ เวลาฤดู autumn เนาะเขาจะร่วงนะคะ เต็มไปหมดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินต่ำลงมานะคะ ต่ำลงมา ค่ะ ก็ตรงไปก็ไม่ไกลจากนี่ค่ะหาดมิชชั่นเบย์นะคะบ้านของเราก็จะไปด้านขวามือแล้วค่ะ ไปซอยไหนก็ได้นะคะ เดินจากนี่ไปเนาะค่ะ ถ้าบางครั้งเราก็เดินมาที่หาดค่ะ เดินจากบ้านเลยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาที เห็นต้นโอ๊กไหมคะ สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เนี่ยร้านค้าทั้งสองฝั่งนะคะ ตรงไปมองเห็นน้ำนะคะ น้ำทะเลนะคะ ค่ะ บรรยากาศมิชชั่นเบย์ค่ะ ค่ะทุกคนคะมาดู นี่ร้านอาหารนะคะ for say again for Portofino Portofino อุ้ยเรียกก็อิตาเลียนนะคะ อาหารอิตาเลียนนะคะ คุณผู้ชม
Oh, Portofino. Portofino.
Portofino ชื่อของก็อิตาเลียนนะคะ ค่ะหาดก็ด้านหน้าเรานะคะ ด้านนี้นะคะ นี่ Mövenpick นะคะ
Mövenpick.
ไอศครีมนะคะ ที่ popular มากที่นิวซีแลนด์นะคะทุกคนค่ะ โอเค คุณผู้ชมคะเราจะ <laughs> ขับรถมานะคะ เพื่อมาชมบรรยากาศแค่นี้แหละค่ะ เรา you want to park? Yeah,
No.
park and walk for sorry.
No.
เนี่ยร้านอาหารนะคะ ทุกคน ด้านโน้นก็เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ แล้วก็ผู้คนก็มานะคะ เนี่ยที่จอดรถนะคะสำหรับมาปิกนิก มาเดินออกกำลังกายนะคะ ที่หาดนะคะ โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้ามีเวลาวันไหนนะคะ จะมาถ่ายที่หาดถ่ายทำที่หาดให้ชมนะคะ ที่มองไปเห็นนู่นแรงจิโตโต้นะคะ Mount แรงจิโตโต้ค่ะ โอเค can go up ค่ะทุกคนคะถ้าตรงไปก็เป็นหาดโคฮิมารามาค่ะ โอเคชมด้านไหนดี ด้านนี้ก็แล้วกันนะ ด้านทะเลนะ ค่ะ จะมีเนี่ยข้างข้างทางนะคะ จะมีที่จ็อกกิ้งนะคะ แล้วก็bicycle นะคะ จักรยานนะคะ มีสองเลนนะคะ ค่ะ ถ้าใครต้องการจะมาจ็อกกิ้งนะคะ โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเดินมาจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ ทุกคนจากหาดมิชชั่นเบย์นะคะ ตรงมาด้านนี้ก็คือโคฮิมารามานะคะ โคฮิมารามานี่เป็นพื้นที่เขตของหมู่บ้านของพวกเราค่ะ ซึ่งสามารถเดินทะลุหากันได้เนาะไม่ไกลนะคะ จากโคฮิมารามาตรงนี้นะคะ ถ้าถัดไปอีก corner หนึ่งนะ อีกโค้งหนึ่งก็จะเป็นเซนเทเลียสหาดเซนเทเลียสค่ะ มีสามหาดด้วยกันที่อยู่ติดๆกันนี้นะคะ ไม่ไกลค่ะ สามารถเดินหากันได้นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะมันเป็นวันเสาร์เนาะยังอยู่ในช่วง holiday ก็จะเห็นว่ามีรถนะคะ มาจอดเต็มเลยนะคะ ก็ลูกค้านะคะ ไปทานอาหารบ้างเนาะทานอาหารแล้วก็มา swimming นะคะ คุณผู้ชมอากาศก็อบอุ่นนะคะ วันนี้อยู่ที่ 24 องศาเนาะที่ออกแลนด์นะคะ ค่ะมองไปบรรยากาศด้านนอกนะคะ คุณผู้ชม โอเค ค่ะ เราก็ตัดอันนี้ <laughs> อพาร์ตเมนต์แล้วก็ร้านค้านะคะ คุณผู้ชมร้านค้าร้านอาหารตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเราก็จะหันหัวรถนะคะ เลี้ยวไปที่บ้านนะคะ หลังจากที่เลิกงานแล้วนะคะพาคุณผู้ชมมาชมวิวสวยๆกับบรรยากาศยามบ่ายเนาะนะคะค่ะ ชมวิวบ้านสวยๆไปด้วยกันค่ะ นี่มันเป็นเนินเนาะคุณผู้ชมคะถ้าบ้านน่ะมีหนึ่งชั้นสองชั้นขึ้นไปอยู่บนเนินนะก็จะเห็นวิวสูงนะคะเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์เนาะ ค่ะ ถ้าเลี้ยวมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมาดิวฟาร์มนะคะทุกคน มาดิวฟาร์มนะคะ โอเค นี่ก็มีร้านนะคะ ร้านค้านะคะ ขายเบเกอรี่นะคะ ขายเบเกอรี่ ขายกาแฟเนี่ยค่ะ มาดิวฟาร์ม เห็นไหมคะ ตรงนี้มาดิวฟาร์มแล้วนะทุกคน นี่ เป็น park สำหรับออกกำลังกายนะคะ นี่ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กค่ะกำลังดีเหมาะกับชาวโคฮิมารามาค่ะ ที่มาออกกำลังกายนะคะทุกคน ก็ค่อนข้างโล่งนะตอนนี้เนาะผู้คนก็กระจายกันค่ะ กระจายไป holiday หลาย ๆ จุดหลาย ๆ ที่นะคะ ค่ะ ก็มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ <laughs> มาถึงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เป็นซอยของบ้านของพวกเรานะคะ ฮาเวอร่าโรดนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปเนาะค่ะ ก็จะขึ้นเนินนะคะทุกคน บ้านหลังนี้สวยมากเลย garden คุณผู้ชม ให้ชมบรรยากาศ จะขึ้นเนินนะค่ะค่ะเดี๋ยวขณะเดียวกันก็ให้ไปดู <laughs> ช่างภาพนะคะ แล้วก็ขอบคุณโชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์ไปรับแล้วก็ <laughs> ให้โชเฟอร์โอ้ขับลงไปดูหาดมิชชั่นเบย์หน่อยว่ามีผู้คนไปที่หาดเยอะไหม หาดยุ่งไหม busy ไหมเนาะนะคะ ช่วง holiday ก็คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะตามที่เราเห็นนะคะ ค่ะนี่คือซอยบ้านของพวกเรานะคะฮาเวอร่าโรดนะคะโคฮิมารามานะคะ ก็จะมีรถนะคะ จอดอยู่ตามข้างทางที่เขาแบบว่าบ้านบางหลังเขามีที่จอดรถไม่เยอะมากนะคะ คนบ้านหลังหนึ่งอาจจะมีรถหลายคันเนาะโอเคมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ Have a good day ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูท้องฟ้าแดดออกค่ะ ตอนนี้ผู้สวยมากเลย เมฆงามมากเลยทุกคน ขอบคุณค่ะ ถึงบ้านแล้ว Thank you ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ พบกันใหม่ไหม <laughs> คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หมุนไปทางโน้นอึ๊บ